เอาละครับแหมเกมเราก็มาลุยกันต่อนะครับ
เอาเว้ย
ตอนนี้ไงอ๋อคืนให้มาเลยนะครับ นะ เอาละครับมาเลย เริ่มติดเครื่องต่อนะครับ ตอนนี้สกอร์หลังจากที่เขานำมาตอนนี้เขาตามเราแล้วนะครับ
เอาให้เขา
ได้เปล่าได้เปล่า
เอาคืนเปล่า
เอาคืนได้ไหม SCB จะทำได้หรือเปล่า มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วครับขวา โอ้โหเสาบังครับไม่ใช่วันอาทิตย์นะ อาทิตย์เปล่า
เอาไว้
อ้าวสวยเราโอ้โหข้างหน้าเพียบข้างหน้าเพียบแม่แต่ว่า
ไปไป โอ้ข้างหน้าเยอะเลย
ยังไม่ตรงตัวครับ มาเลยได้เซตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
พุดดิ้ง ชื่ออะไรนะชื่อพุดดิ้ง พุดดิ้ง
มองหาเพื่อนแล้วโยน
ไปไปไป
ออกซ้ายครับ
เยี่ยมอย่าให้บอลตกใส่มันนะโอ้โหอะไรเนี่ย
ตัดได้สวยครับ ไต่ทีนึงครับผมแม่ ไม่สปินไปข้างหลังครับไปสปินไปข้างหน้าโอ้ตัดสวยครับมาแล้วโอกาส
โอ้
พลาดเล็กน้อยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
แหมมีล้างกันบ้างมีล้างกันบ้างครับ ลุยต่อเนื่อง
บูบูไอ้หนูเบอร์ 4บูหน่อยลูก
เอาเอ้ย
ครับ
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
มาเลเซีย หนีไปทีนึง
ราคาโดน
ยังไงโยนโยนแล้วโยนแล้ว
โดนโดนโยน
เอ้ย
เตี่ยวครับแม่แต่มันไม่ไปข้างหน้ามันไปแต่ข้างหลังครับตอนนี้ เอาฮะ STB ยังได้บอลอยู่
เอาแล้ว
โอ้โหเข้า3
เออเตะออกเลย
เตะออกเลยครับผมเซตใหม่
สวยสวย
ดีดีดีตัดสินใจดี
เปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
อีซานลงมา นี่เปลี่ยนตัวครับมาเลเปลี่ยนตัวด้วยเปล่าครับ
ไอคิว
จะมีเปลี่ยนตัวไหม อ๋อมีคนเจ็บอยู่ตรงกลาง ใครวะ
เดินป่ะคนเดินป่ะ
ไหน ตัวนี้เหรอ
5 นาที
ไม่ได้จำเขาได้ว่ามึงรู้
ไงพี่ปุ้ย จะวิเคราะห์สถานการณ์เกมตอนนี้เรากลับมาทีขึ้นนะจากครึ่งแรก
ดีดีมากแต่เดี๋ยวดูมาเลยหมดแล้วคิดว่าหมดแล้วหมดแล้ว
มาเลน่าจะแบบหมดพลังแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะเขาเพสเยอะมากเขาเพสเยอะมากใช่
ใช่ไหม เนี่ยแต่ว่าเราก็แก้เพได้ดีนะ
เขาเพส ดี
แล้วก็จังหวะโอกาสเราด้วยครับถือว่าเราทำได้ ตอนนี้จะเป็นฝั่งมาเลที่เหนื่อยนะ
คือดูกิริยาคนเหนื่อยไม่เหนื่อยดูการเขาเรียกค้ำเอวอะค้ำเอวอะกิริยาคนเหนื่อยมันจะค้ำเอวอะ เหมือนเราเหนื่อยใช่ไหมเราเหนื่อยเราชอบค้ำเอวใช่ปะ
อ่าฮะ ใช่
นี่คนทั่วไปเป็นอย่างเงี้ย เราดูอาการเขาอะ
นะครับ
เหนื่อยแล้วคือเหนื่อยแล้วแบบจินตนาการหมดละ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับคุณราชาตวย <laughs> แหมน่าจะมีเจ็บนะครับ STB เรา
เดี๋ยวเดินไปตบหัวไอ้เจมเป็นรางวัล
<laughs>
<laughs> เฮ้ยดีดีดีมันโยนบอลดีทุกลูกเลยนะ
ซูเร็กซ์ เจมครับมา เหนื่อยครับ
เจ็บปะเจ็บเปลี่ยนตัว
น่าจะเจ็บต้องพักก่อนต้องพักก่อน เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ถือว่าเกมเรายังได้ครับโอเค อ่ะมาเลยตอนนี้ก็
ดูคนหนูดูคนหนูดูคนลูก
เอาต่อเลย
อย่ามองบอลมองคนมองคนมองคน
เอาครับ เป่าแล้ว มาเลยเลือก เข้ากลาง
เอ้ยสวยสวย
SCB จังหวะนี้ก็
ไปเว้ย
4-5 ตัวครับแม่
ขึ้นไปเออ
โอกาสก็ต้องมาแล้วโอ้โหกรร้มการว่าไงครับกรรมการบอกว่าไม่ได้ครับผม
โอ ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเมื่อกี้
ยังไง เอาอีก
เอาหน่อย
เข้าสอง
ไม่ตัดสวยโอ้โหฟาว
เจมส์
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงไม่น่า
เจมส์เจ็บเหรอ
ขึ้นแทนน้องขึ้นแทนน้องขึ้นแทนน้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขึ้นแทนน้องขึ้นแทนน้อง ขึ้นแทนน้องขึ้นแทนน้องนิสัยเก่านิสัยเก่า
เจมส์เจ็บหรือเปล่าครับน่ะ
ไอ้โจไปเคลียร์ดิโจกูไปดูดิ
ตื่นเร็วน้องพี่ อย่าหลับยาว โอ้น่าเจ็บไหมนะ
เจ็บหนักเลยนะ
ไม่หักไม่หักไม่หักเขาจะเจ็บมากกว่า
โอ้ตะกี้นี้ แหมภาพรีเพย์เราดูไม่ได้ว่าเราถ่ายอยู่นะ
ขึ้นแทนน้อง <laughs> อารมณ์เก่าออก
แหมอารมณ์ของทางมาเลก็นิดหนึ่งครับกระตุ้นเล็กน้อยครับ
อารมณ์เก่าออกอารมณ์เก่าออก
โอ้โหครับ
Fair play fair play
โอ้ยเจมไหวไหมครับเนี่ยดูจากสีหน้าในกล้องแล้วน่าจะแบบ
ปวดขี้จะปวดขี้
ซีดนะ โอ้แบบกัดฟันครับน่าจะปวด โอ้เปลี่ยนตัวหรือเปล่า โอ้โหครับ ไหวไหมไหวไหม
ไหว
ไหวไหวดิ
ไหวไหม
ไม่ไหวอยู่
แหม
เฮ้ยเอาเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้ว
เจม ลองพักก่อนนะแหมตัวเชื่อมที่ ตัวแบบมีบทบาทนะในเกม ทุกคนนะ เจ็บคนเจ็บตั้งพักก่อน
มันอยู่ในเกมมันเหมือนมันเขาเรียกว่ามันไม่เด่นนะแต่ว่ามันเชื่อมเกมดี มันวิ่งนำทางดีมันผ่านบอลดี
ครับ
มันเล่นบอลง่ายไอ้เจมองงี้ดีกว่าเล่นบอลง่าย ไม่อยากยอมไม่อยากยอมมันเดี๋ยวติดนิสัยอย่าไปยอมเยอะดิติดนิสัย
เอาครับเกมเราต้องดูกันต่อ SCB ยังประมาทไม่ได้ครับสกอร์ นำอยู่ 4-3 ก็จริงครับ แต่ว่ามาเลเขาบุกแน่นอน
เอา
เอาละครับ
ตามหนูตามลูกตาม
ยังออกไป ออกไป ออกไปอยู่ มีคนเจ็บอีกแล้วครับโอ้โหนะครับนี่นึกว่า โควิดนะครับกระจายแพร่พันธุ์นะ
ไม่รู้ แค่วิ่งรัวๆแค่สนามแล้วหรอก
แพร่สนามต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ โอ้โหนี่
ตะคิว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 
โอเคถ้าเกิดตะคิวยังโอเคนะครับ
เหมือนน้าหมูบอกอะน้าหมูบอก
เช็คอาการกันไป ทีมเจ็บนะฝั่งสนามข้างๆก็น่าจะโอเคกันอยู่โอ้โหเจมนอนเหรอ
นอนแล้ว
เจมต้องนอนพัก สู้สู้ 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 โอ้นะครับ
จิตใจแข็งแรงจิตใจแข็งแรง
นะมา โฟกัสนี่บอกเลยครับว่าการให้กำลังใจทีมนี่สุดยอดมาก
วิธีโกงก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
จิตใจต้องแข็งแรง
โกงก็ต้องอย่างเงี้ย พูดมากๆ
เลยรับสิบ
เอาละครับบอลมากระจวนที่ตรงนี้ฮะ
ยาวอ่ะมาว่ะ
SB โอ้โห
เอ้ยอุ้ยออกว่ะออกว่ะออก
เตะแบบนี้ ใครก็หาว่าออกครับเลยนะครับถ้าเกิดตกน้ำมาเหม็นบอลเหม็นเลยนะ <laughs> โอ้ยแต่บอลมีหลายลูก
เอาครับเปลี่ยนเปล่าเปลี่ยน เอาเออ
ยังไง
โอ้โห
โอ้ย มาเลยฮะไม่ครับ เยอะครับมาเยอะครับ
มาเอ้ยเยี่ยม
ยังไงครับอ้าวสวยสิครับแบบนี้
ไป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 สวย
สวยสิโอ้โหแบบว่า
โอ้โห เมื่อกี้สายว่าง
แหมสกิดนิดนึงครับมาเลย สกัดออกเคลียร์ได้
สวยโอ้
แหมออกเราครับ มาเลยรีบครับรีบแล้วไม่รอช้า ไม่ได้ครับอย่าเพิ่งพูดนะ
เฮ้ยโอ้โห
กรรมการว่าไงครับผมแหมมีนิดนึงครับ
เมื่อกี้เราแพ้
เยี่ยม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 
ตัดเกมนะ
เฮ้ยผัก
มีเป็นเรื่องปกติครับระดับพรีเมียร์ลีกยังมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่นะครับ
ไอ้นี่อ๋อไอ้นี่ที่เขาเรียกเพลงใช่ไหม
โอ้มาเลยน่าจะ เน้นโยนนะลูกนี้
ระเบิดอะไรวะมันชื่อบอมระเบิดพุ่งแล้วบอมเลยอะไรเงี้ย ตลกตลกตลก
โอ้ครับ ดูตำแหน่งครับแหมทุกคนนะครับเริ่มประกบตัว ประกบตัวครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือจะยิง
ยืนตรงเขาข้างๆแล้ว
ดูแล้วน่าจะเปิดแน่นอนครับเปิดแน่นอน
เปิดนะ มีขวาคนหนึ่งมีขวาคนหนึ่งเปิด
เป่าแล้วครับ แต่ว่าดูล้ำหน้าลายดูลายโฟกัสเอา
โอ้ที่ไหนนะผู้ตัดสิน
เอ้ยสวย
อยู่ครับแหมเซนเตอร์เราเอาอยู่ครับ
ไปไป
เขาก็จะซ้ำแต่ซ้ำไม่ได้ครับบอลมาตกของทางฝั่ง SCB จ่าเข้าไป นิทานอย่างครับแหม่ตะกี้นี้มีลื่นเล็กน้อยครับอ้าวครับโอ้โห
สวย
ถ้าเล่นบอลยากมันอย่างเงี้ย
เคลียร์มา
สวย
เคลียร์เบิร์นออกมายาวครับยาวไปออกไปก่อนไม่เป็นไรครับเซตใหม่
หักนู่นหักนี่ที่จริงมันหาจังหวะคือจังหวะที่ชะลอบอลก็มอง เพื่อนว่าเพื่อนวิ่งไปตรงไหนดี
มา
เห็นคาทาร่า
สื่อสารกันหน่อยเว้ยโค้ชบอก
มา
ที่ตรงไหน
เราหมดเวลาแล้วนะครับ
มันต้องใจเลย
เวลาตอนนี้น่าจะประมาณ30 นาทีเศษได้ไหม
เฮ้ยมึงจับเวลา
มาครับมาเลย โอ้ยยังได้อยู่ไม่ต้องรีบครับ
ใจเย็นโอ้ยต้องรีบโอ้ยต้องรีบ
ต้องรีบ
โอเคได้ครับ
เรานำอยู่
ได้อยู่ครับโอ้โหจังหวะนี้ก็
เฮ้ย
สวยไปไปไป
หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าหลุดแล้วหลุดแล้วดีเลยไหม
เอ้าโทษดิ
โอ้โหกรรมการว่าไงครับ
ฟาวเปล่าไม่ฟาวเหรอ
กรรมการบอกไม่ฟาวล์นะครับหมดลุกขึ้นมาครับมาไม่ให้ครับไม่ให้ฮะ
โอ้โห
มาครับตอนนี้มาเล
ไปไป
เอาละอุ้ยยังได้อยู่ได้อยู่
ยังไปไปสวย
STB ยังลองง้าง
โอ้โห
ภาคกรรมการเอานะครับ
ไปฟาวเว้ย
เอา
ไม่ฟาวล์นะครับ โอ้โหจุดอันตรายจังหวะนี้ครับ
ดูแล้วมันเลยหมดจริงๆเลยไม่วิ่งแล้ว
หมดแล้วนะครับนะ
ไม่นั่งแล้ว
เขาอาจจะต้องเน้นยาวเน้นโยน โอ้โหระยะนี้หวังผลหรือเปล่า ต้องได้แล้ว
ใจเย็น
เอาละครับไม่รู้ว่าจะเน้นสูตรหรือว่าจะยิงเลย
ยิง
โอ้โหแต่ว่าบอกเลยครับว่าตำแหน่งโกนี่ ยะ
อยู่ตรงกลางขนาดนี้ยิงยังไงก็ได้เออ
กำลัง นะ ยังไงเปิด
สวย
ยิงโอ้โหครับผมแหมพอดีว่าพลังเหลือก็ต้องนิดนึงครับ
โชว์ให้ดูว่าเหลืออะไรเงี้ย
เหลือไม่พอเลย
มีแถมนิดนึง เอามาเลยครับโอ้โหมาครับสกอร์ตามก็ต้องรีบหน่อย สกอร์ตามก็ต้องรีบหน่อย
เพื่อนซ้อนนี่
รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยอุ้ยอันอุ้ยน่ากลัวลูกนี้น่ากลัวโฟกัสทำสวยครับแหม่อ่านจังหวะเกมไม่สวยครับโอ้โหรับไปเลยครับหนึ่งปรบมือครับผม
สวยจริงๆว่ะหนึ่งปรบมือ
สวยสวยสวยอ่านเกมขาด
ชอบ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 ซื้อคำนี้ซื้อ
นี่โฟกัส
เอาเว้ย
ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
มา
โอ้ย ออกขวา ง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆอุ้ยเราก็ ดีครับช่วยกัน กรรมการยกธงแล้วครับฟาวครับ มาเลฟาวบ่อยเหมือนกันนะ
คำถามแรกที่พี่จะถามเจมส์คืออะไร เตะมาเลยแล้วรู้สึกไง
เมื่อกี้เราต้องไปดูภาพช้านะ
เออ
ว่าเรา เห็นแค่ ผ่านๆนิดนึงเอาครับ
เอาเลย
SB เริ่มเคลียร์ต่อโอ้โห ต้องดูลายให้ดีๆครับ จับล้ำหน้าได้ตลอด เอา โอ้ยไม่รู้นะครับเซนเตอร์เขายัง ยืนตำแหน่งได้ดีนะ
เฮ้ยล้มเจ็บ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 
อ๋อหมดเวลาครับผมแม่ชนะฮะ
ชนะเว้ย
โอ้โห4-3ครับโอ้โหสำหรับเกมนี้เหนื่อยมาก
ดีดีดี
ได้นะ
เดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลย
เล่นดีกว่าตอนเราเป็นเด็กเด็กเยอะ
แม่เราพลิกกลับเอามาชนะได้แต่ว่าเสียดายเซตแรกนะครับมาไม่ทัน
ตอนแรกนึกว่าเป่าล้มเลยอ่ะเห็นเจ็บอยู่เมื่อกี้อ๋อปรับจบเนี่ย
อ๋อ เป่าจบเลง
นึกเบรกเกม